ตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็กองอาสารักษาดินแดนที่เบตงค่ะมีการจับกุมสามพ่อแม่ลูกนะคะค้ายาเสพติดพบของกลางมีทั้งยาบ้าไอซ์แล้วก็อุปกรณ์ในการแบ่งจำหน่ายค่ะ ร้อยตำรวจเอกมาตุภูมิธรรมเนียมหัวหน้าชุดป้องกันและปราบปรามยาเสพติดออของกองร้อยตชดที่สี่สี่ห้านะคะมีการสืบทราบค่ะว่าที่บ้านพักคนงานบริเวณหมู่ที่หกตำบลตาเนาะแมเราะนะคะอยู่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา มีการมั่วสุมแล้วก็ลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้กับกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็ผู้ใช้แรงงาน เจ้าหน้าที่จึงมีการวางแผนค่ะแบ่งกำลังออกเป็นสองชุดด้วยกัน เข้าในการตรวจค้นบ้านเป้าหมายสองหลัง จุดแรกนะคะเป็นบ้านของนายวรพลอายุสามสิบสามปี เมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงนะคะ นายวรพลค่ะ เห็นเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะวิ่งหลบหนีแต่ก็ไม่รอดนะคะ ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวเอาไว้ได้ก็มีการตรวจสอบภายในบ้านนะคะ พบของกลางเป็นยาบ้าจำนวน แปดสิบเก้า เม็ดไอซ์ ศูนย์จุดสี่สอง กรัม อุปกรณ์ในการเสพไอซ์นะคะ หนึ่งชุด แล้วก็อาวุธปืนสั้นประดิษฐ์เอง หนึ่งกระบอกค่ะ
ซึ่งนะครับทุกทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ควบคุมตัวนะครับทางด้านของนายยุติครับอายุห้าสิบห้าปีนางสาวสัสิธรครับอายุห้าสิบสองปีซึ่งก็เป็นพ่อแม่ของนายวรพลนะครับมาบันทึกจับกุมที่กองร้อยตชดสี่สี่ห้านะครับพร้อมทั้งยึดรถกระบะอีซูซุนะครับหนึ่งคันแล้วก็รถจักรยานยนต์ Honda หนึ่งคันจากการสอบสวนนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่ายาบ้าและก็ไอซ์ที่รับมาทั้งหมดเนี่ยเป็นของคนตนตนของตัวเองคนเดียวนะครับสั่งซื้อมาจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยผ่านทางบริษัทขนส่งเอกชนส่วนพ่อแม่เนี่ยก็ไม่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็พ่อแม่เนี่ยก็ให้การปฏิเสธแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่ปักใจเชื่อเพราะจากการติดตามสืบสวนสอบสวนก็ทราบว่าพ่อและแม่เนี่ยก็เป็นผู้เก็บแอบซุกซ่อนยาเสพติดนะครับส่วนนายวรพลเนี่ยก็จะนำยาเนี่ยไปจำหน่ายให้กับลูกค้าหลังจากที่ได้เงินมาก็จะนำเงินมาให้กับพ่อแม่นะครับซึ่งการตรวจสอบทางโทรศัพท์นะครับก็ยังพบหลักฐานแชทในการพูดคุยการซื้อเกี่ยวกับยาเสพติดอีกด้วยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็มาวนเวียนแถวบ้านนะครับเพื่อที่จะเขาเรียกว่ามีการแจ้งให้ระมัดระวังนะครับบางครั้งเนี่ยก็นำยาเสพติดออกจากบ้านแล้วก็นำไปฝังไว้ในป่านะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ควบคุมตัวเนี่ยทั้งสามคนนะครับพร้อมกับของกลางครับเข้าส่งสอบพนักงานสอบสวนนะครับที่สภ.เบตงแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ